อาจูอาทิตย์เก่าเหรอไก บางใครสัตว์เข้ามา กูมาแล้ว มาแทงแสงมาแทงแสง กูทำอะไรวะ กูกำลังทำอะไรท่านอาจารย์ ข้าพร้อมแต่สามปีก่อนแล้วท่านอาจารย์ แกเป็นใครล่ะแกอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ <laughs> ตามมีคนไปทางหลังมึงอ่ะ ทางหน้ามึงอีก
อะไรช็อต จะของนั่นเขาไม่ช็อตไป
มันบินได้วะอ้า ข้ามาช่วยแล้วสหาย สิเกาเรากายอ่ะวิชาลับอ่ะ
เออ
เป็นที่อะไรฮะ
ของเงินผู้สาวมันบ่ดีพนักงาน
เก่งแน่
Real leader in this match. You truly deserve
อ้าว มันตายแล้วอ่ะ มันไม่มีสองตัวด้วยล่ะ ดีดิ
อ๋อมันจะหาคนแก่
เก่งตี ฮึ วิชาไปล้ำอ่ะมึงเข้ามาดิ
จอยหน่อยจอยน้อย
เอา มาแทงแข็ง
จอยน้อย
เออ เออเออตามมีคนมา เฮลมีเฮลมี เก่งเนี่ยเออ บาสกาเออ บังใครมึงจะว่า มาแต่แสงไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะกู มัดแทงแสง เก่งไงไอ้เหี้ย มัดแทงแสง บักตามึงอยู่ใส่เนี่ย มัดแทงแสง เฮ้ยเฮ้ย มัดแทงแสง ไม่เห็นถือเลยวะ
โอ้
เอากูห่าง
พวก เอาไหนพวก
โอ้โอ้โอ้
เอากูทำชี้อะไรเนี่ย
เอา
ตาเลียดเบิ้งอยู่ใส่วะเลียดเท่ามังใดวะ
วางดิ นุ่มใส่ดิ
เอากูเรียกเลียดเต็มอยู่ติ
มั่วอีกแล้วไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
ก็ข้ามันเก่งนะ อะอะอะโนอะโนนี่ อะ โอ้มาเล่นยากกว่าพับจีอีกเว้ย ปึ๊บปึ๊บ อะจ้า ปะเจ้าอ่อนอีกแล้วกูไป เฮ้ยมีโคอ่ะ ชิวหาย เอา อาโจอาจารย์ชิโซชิสา มันคือบอทใช่ไหมเนี่ย เก่งแน่ เฮ้ยอะไร เฮ้ยมีคนอีก
กาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮาคิกูผิดพลาดนะ
แม่หมดแล้วเอาทิ้งขยะค่ะลูก
เออท่านจอมยุทธท่านจะพาข้าไปที่ไหนหรือ
ก็วงสิ
มึงพูดแบบคนจีนไม่ได้หรือไงนี่
จ้า
เออ
ฮึบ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  อันนี้คืออะไรนี่ท่านอาจารย์
ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
อีเวคนิ่งข้าได้ทำไม่ตายมาแล้วล่ะ ข้าสามารถบังใครได้แล้วท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ท่านทำที่อะไรนะ
ตอนนั้นอะไรเป็นคนใจ ได้ถูกส่งออกเรียบร้อยแล้ว
เอามีคนท่านอาจารย์
ได้ค่ะ
มันจะตุยเราน่ะ เก่งเนี่ยไอสัตว์จะเข้ามาดิ
ของนอกคุณต้นเด็กกระบอกน้ำเพื่อเชื่อ
วิชารับประตูไปล้ำอ่ะ ไม่ได้เก่งสำกึงนะที่อะไรหรอก
อากรนี่ก็คือของนอกมันเนาะ
เออ
กระบอกน้ำคือเป็นของนอก
ไอสัตว์อาจารย์แม่งเก็บ ไปหมดเลยนี่ บ้าเอ้ย สิเกาเหล่าไก
ของนอกถูกไหม แต่พอมันมาทำอย่างนั้น
เฮ้ยท่านอาจารย์มีคนมาแล้วเป็นที่อะไรมึงเข้ามา มันบล็อกข้าเหรอท่านอาจารย์
ของคือเลือกแบบนี้แต่ฉันมาเปลี่ยนแบบ
อาจู อาจี เป็นที่อะไรฮึ
สั่งมา
รู้เลยบอทแน่นอนนะวิ่งมาแบบเนี้ย
ไม่ได้เก่ง ทำไมมันดูง่ายๆจังเลยท่านอาจารย์หรือเป็นแค่การเล่นครั้งแรกกันนะ มันเลยดูง่าย
ยินบอก
มันเล่นจีนหรือไม่
เฮ้ยใครตีโอ่งแตกท่านอาจารย์ เสียงเหี้ยอะไรวะ
เอ้ย
โอ้ ที่นี่ของ drop เยอะจังเลยน่ะ
มีไร
อืม
อะไรเรื่องเยอะเลยมึง
ฟัง วาย
เนี่ยยังอะไรไม่ได้
เฮ้ย ท่านอาจารย์ สิ มันมาแล้วมันอยู่ข้างหลัง เป็นที่อะไรโอ้โหมันใส่สุด เป็นที่อะไรอาจารย์ ก็ไม่ได้เก่งสับกึ่งที่อะไรหรอกมาดิ เออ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 
รับกันหมดเลย
บังใครสัตว์เข้ามา กูมาแล้ว มาแทงแสงมาแทงแสง กูทำอะไรวะ กูกำลังทำอะไรท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์
ตัวนี้มันเป็นรางเป็นตัวใหญ่ตัวนี้ก็
ท่านอาจารย์กูกำลังทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เสียง
พอเป็นเขาก็เกมเขาบางคนก็เล่นเกม
ท่านอาจารย์ เมื่อกี้ข้าทำเหี้ยอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกันมึงนะ
โอ้โหกลับลังเดี๋ยว เออ
My future is protected.
มีคนมาอีกแล้วอาจารย์ มาสิซีเก่าเราไกล เอาไอ้สัตว์ลบอาจารย์มันวิ่งอ่ะ เก่งที่อะไรล่ะฮึ บล็อกมึงบล็อกให้ได้นะมึงบล็อกให้อยู่นะ มึงบล็อกให้เชื่อ เป็นที่เอ้ยมันมีสองโก เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรมึงสู้กูนี่ อ้าวเอ้ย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 
My thanks.
อาโจอาทิเก่าเราไกจะรับคุณไปหลำอ่ะ ไก่ตายแล้วไก่แตกแล้ว มึงวิ่งดิวิ่งดิ มึงวิ่งดิ มึง เออเอาสีกะเออ เป็นที่อะไร แจกยาก่อนได้ไหมอ่ะ ตาย อีกตัวหนึ่งจาน พูดพูดอยู่ทั้งเขาพูดมันกินยาให้พูด
A soothing balm for my wounds.
เออ นานี้ปัสกา เป็นที่อะไรกูฟาดอย่างเดียวเอาดิ เอา
Shame.
เอา เฮ้ยเสียงคน เสียงคนหรือเสียงมึงวะ เสียง
คุณเหรอ
คนเดีเดีเดีมันต่อสู้กันอยู่ชายจันเสียไป
เกาะม่วงเกาะม่วง เกาะม่วง
ไม่สู้เหรอ ที่นี่ท่านอาจารย์ติ๋มนะเนี่ย
แต่อยี่ใส่คุณ
ข้างหลังมึงมึงจะดึงไงน่ะ มันกำลังฟันดาบข้าอยู่นี่ท่านเห็นไหม
Morris's blessing is approaching.
มันอยู่ไหนวะ
Go use the rebirth charm to revive your teammate.
มันหายแล้ว มันอยู่ทางกกไม้เหรอท่านอาจารย์ เอ้ามันกำลังไล่ตีดาบข้าอยู่ ข้าจะเป็นที่อะไรไอ้สัตว์ ไม่ได้เก่งหรอกบังใครเอ้าผมยัน
I am awakened.
มาแล้วกูมาแล้ว ท่านอาจารย์ท่านอย่าแพ้นะ เป็นที่อะไรกูชื่อแมงเป็นที่อะไรเป็นที่อะไร อาจารย์มาใช้อะไรไม่รู้อะ ทำที่อะไรวะเนี่ย ไปแล้ว ท่านอาจารย์วงบีบท่านอาจารย์ เจ็บไหมอะวงอะ แล้วมึงตายอยู่กูนี่อะ ใครวะ
วิ่งสิ
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์มันเจ็บไหมวงอะ
นิดหน่อย
Nice to feel so healthy.
กูจะตายแล้วท่านอาจารย์ โอ้ย
Nice to be the one who
โอ้ยโอ้ย เอ้าไปจ๋อ
A soothing balm for my wounds.
เก่งเฮียนะมึงอ่ะฮึ ถ้ากูมี เอ็ม ซี มึงแตกแหละไปเนี่ย ไอ้เหี้ย เออ สิเกาเหล่ากาย ฮึบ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  บัวสีพานมาได้
ยาหมดแล้วยาหมดแล้ว
Decades younger.
เออยาข้าก็เปิดแล้วนี่ นั่นไงยาน่ะท่านอาจารย์ เก็บอืมกูแดกอีก โอ้มีสไลด์ด้วยข้าไม่รู้จักเลยเนี่ย เฮ้ยคนเนี่ยท่านอาจารย์ เก่งที่อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ย ใช่ ทำไมมันดูเยอะๆวะ เออเออเออบัสกะ ทำไมมันดูเยอะๆวะท่านอาจารย์ ทำไมมันเหมือนมีสามตัววะ พระตายแล้วนะท่านอาจารย์ <laughs> ทำไมเหมือนมันมีสามตัว <laughs> เข้ามาท่านถอยออกมาก่อน มันอยู่ ตรงกำแพงนู่นนะท่าน มันกำลังมาหาท่านอยู่ มันทำพี่อะไรวะ ไปที่อะไรทำท่านอาจารย์กูหรือซีเก่าอะ มัน เอ้า เฮียท่านอาจารย์ไม่มีคนมา อ่า อะไรวะทำไมมัน
อะไรแวะ
เอ้ามันมีสามตัว เอ้ากูงงนะ ไผเป็นไผนี่